อ่ะครับ
อ่ากลับมาแล้วนะครับในเกมนะตอนนี้ก็เริ่มไปแล้วสองนาทีนะครับระหว่าง BKT กับ ASCENSION คู่ใหญ่ประจำค่ำคืนนี้นะครับใน TLCS
ครับผม นะครับต้องขออภัยในความล่าช้าด้วยนะครับแต่ก็ยังดีที่ยังไม่มี
ครับ
First Blood นะฮะในจังหวะที่เราไม่ได้เห็น Ignite มานะครับผมเอา teleport มาช่วยเดินเกมซะมากกว่าแล้วเนี่ย Charge
มาครับเคาะไปหนึ่งทีครับด้านหลังมีวอลวิกไหมไม่มีครับเสกบวกอยู่คนเดียวครับและมีคนกำลัง teleport ลงมาครับสำหรับ
อะไรอินเทโซฮะ
จี โฟร์ ครับลงมาช่วยทางฝั่งของรอยครับแต่รอยโดนลุมเยอะกว่าครับเรียบร้อยก่อนหรือเปล่าครับใจกระจายตายก่อนครับโอ้แล้วเป็นทางด้านคลาสสิกครับที่ได้
โอ้ย
first blood ครับแต่ว่าคนที่เหลือเยอะกว่าครับกลายเป็น ASCENSION ครับพลาดสามตัวแล้ว BKT
เป็นงั้นไปฮะเป็นจังหวะที่ทุกคนมาลุมตัวของลอยครับและโดน ตัว <laughs> ฉดประหลาดนะครับของเอสเรียว
อืม
เวลาไว้ได้นานมากนะฮะ โดนหมดเลยนะครับผมจังหวะเดียว ครับโนเวสวยงามการเงินห่าง หนึ่ง เค นะฮะยังไม่มากมายครับยังไม่เสีย turret จากการ fight เมื่อกี้
แต่ใน fight ต่อไปในป่าของทีม BKT จะดูลำบากแต่รอยครับโอ้โดนเสกเข้าไปหนึ่งชุดแบบนี้เกือบตายเปิด ultimate ครับในป้อมตัวเองนะฮะรอย
โอ้โหฮะ เจ็บปวดจริงๆครับผม
อ่า
เอาละ teleport ฮะ
เทเลลงมาแบบนี้แต่ไม่มาครับแต่เหมือนว่าเสกจะขอ solo queue รอ้ยฮะโอ้ความดุดันของเขามีจริงครับ
โอ ครับผมไม่ต้องเสกบอกไม่ต้องช่วยฮะหยุด teleport เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเข้าเอง นะครับผมและนี่ฮะเห็นว่า
อืม เอาครับตัวป่าครับตอนนี้ครับวอเดอร์เจสพยายามจะปวดครับไม่ให้ทางด้านของไวเปอร์ครับได้มังกรครับแต่ว่าไวเปอร์กระโดดออกมาทันไหมยังกระโดดออกมาได้อยู่ครับแต่ลิมิตครับเหมือนจะฝืนมากเกินไปก็โดนเก็บไปเรียบร้อยครับจาก
นะครับ เอาแล้วโดนจับครับ
จี โฟร์ ฮะโอ้ มังกรก็ไม่ได้แถมเสียแชมเปี้ยนครับสโลไปโดนสามตัวฮะ จี โฟร์ ครับตอนนี้ครับอะไรอะไรก็ดูไปทางฝั่งของ ASCENSION ซะส่วนมาก
โอ้ค่อนข้างเสี่ยงฮะ ASCENSION
โอ้และจินเทโซครับตามจับไวเปอร์เพี้ยหนึ่งทีแต่ไม่กล้าเข้าถ้าเข้าตายแน่น้อนครับเพราะ
โอ
จี โฟ รอจังหวะอยู่ครับแบบนี้ฮะ
เอาฮะ
และวอตเดอะเจสครับโอ้โหอ้ยู่ใกล้ๆแต่ช่วยอะไรไม่ได้ครับหนีดีกว่าครับ
red buff โอ
จี โฟ ยังมาอย่างต่อเนื่อง
ไหลแล้วฮะ ASCENSION เหมือนว่าจะสู้ ในส่วนของ skirmish ได้ดีกว่าหรือว่าการสู้แบบ การสู้เล็กๆฮะมาดูจังหวะเมื่อกี้ครับเหมือนว่าจะไม่ดีฮะ ASCENSION แต่ว่าครับ smite ไปได้ฮะแล้วลิมิต กระโดดเข้ามาหยุดไม่ทันครับแถมไวเปอร์รอดด้วยฮะ จะถึงจุดนั้นหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนจะเลือกที่จะไปย้ำรอยครับ BKT ครับ
โอ้ฉันอยากจะย้ำ
ชาร์จมาแล้วแบบนี้ครับโอ้และดูครับใช้ทุกอย่างครับคอมโบคอมจอยครับแต่เหมือนว่าได้แค่ครึ่งหลอดแล้วพยายามจะไดฟ์รอยในป้อมและไวเปอร์มาแบบนี้เสกลึกเกินไปแล้วครับโอกาสรอดของเสกอาจจะน้อยลงครับแม้ว่าจะฆ่าเขาได้ก็จริงครับแต่เรียบร้อยครับ
โอ้
trade กันไปคนละหนึ่งตัว
โอ้ฮะนะฮะ จังหวะ
โอ้และดูเสกครับจิตใจจะเอาป้อมนี้ให้ได้แน่ๆครับเพราะว่า Attack Speed ครับตีมาแบบนี้ขออีกสามทีเท่านั้นครับอีกหนึ่งทีครับตีแตกเสร็จปุ๊บยังไงครับขอหาเรื่องหน่อยแต่ว่าไวเปอร์เข้ามาช่วยแบบนี้ครับเพราะรู้ตัวเลยว่าเสกจะต้องเอาป้อมแน่ๆครับแบบนี้เรียบร้อยครับชีวิตแลกป้อม
เอาแล้วไวเปอร์มา โอ้นะฮะ แต่ได้ First Blood Turret ไปครับ BKT ซึ่งใน patch นี้เนี่ยถูก nerf นะ
ไม่หรอ
นะครับในส่วนของ First Blood Turret ปกติจะให้ สี่ร้อย โกนะครับผม
เก็บเนี่ยให้มันลงลดลงได้ช่วงแรก
เอาเลยฮะเข้าไปครับ
อ้าวแล้วเข้ามาสองหนึ่งแบบนี้ครับมีป้อมอยู่ก็ต้องระวังครับแล้วป้อมหายไปติดเฟียครับลอยเลือกที่จะมุดเข้ามาหาลิมิตครับแต่ไวเปอร์
เอาแล้วป้อมล่วงฮะ ไม่มี minion
บวกมาแบบนี้โอ้แล้วไวเปอร์ตายไปก่อนครับลิมิตทำดีครับตอนนี้ครับเพราะว่าไวเปอร์เป็นคาร์ฟิกไม่สามารถที่จะดึง
โอ้
skill ของตัวเองได้มาเต็มที่ครับ
โอ้มาหมด
ชาร์จแต่เลี้ยวไม่ได้ครับหักศอกเข้ามามุดมาแบบนี้ครับรอยครับไม่รอดแน่ๆครับ จี โฟร์ บอกเพื่อนเอ๋ยนะครับเราเข้าไม่ไหวขอให้นายตายก่อนละกัน
จี โฟ เดินกลับเลยฮะจังหวะเมื่อกี้
เป็นจังหวะที่ไม่น่าเชื่อครับแต่อินเดรโซครับเจอกับ
เอาแต่ไม่เดินกลับขนาดนั้นฮะ
จี โฟร์ จี โฟร์ ทำเซอร์ไพรส์แป๊บหนึ่งครับอินเดรโซช็อกไปแป๊บนะครับแล้วก็ถอยกลับมา
ตอนนี้ Ascension เริ่มพยายามเดินเกมนะครับผม พยายามเล่นดุขึ้นฮะแต่อาจจะต้องระวังระวังจังหวะที่ BKT มาซ้อนแล้วก็รวมตัวกันนี่แหละฮะ
เฮ้ยแวบๆมาแบบนี้นอร์เวย์ครับเหมือนจะโดนจับหรือเปล่าแต่รอยมายืนค้ำไว้ได้ครับและไวเปอร์ครับเข้ามาบวกเอ็นเทรโซครับเสกเข้ามาช่วยด้วยแบบนี้แต่รอยยังรับ
ชาร์จ
damage ได้เยอะอยู่ครับวอเตอร์เจสครับแต่พยายามจะถอยออกไปครับแต่ถอยออกไปได้ด้วยครับจีโฟโตตันยาอยู่กลางวงและไปไล่โคเดนฟีดครับฆ่าโคเดนฟีดได้แล้วจีโฟแต่ว่าอยู่กลางวงแบบนี้ครับลิมิตกับวอเตอร์เจสพยายามช่วยกันทำ damage แต่จีโฟยังเอาตัวรอดออกไปได้จากด้านบนครับและตอนนี้ลิมิตยังคงตามต่อแต่โดนวอลล็อกตึงไว้แบบนี้ครับแต่เหมือนว่าจีโฟยังกลับได้ไม่สุดครับโดนฆ่าไปแบบนี้แล้วเหลือวอลล็อกเพียงคนเดียวโดนเก็บเอสไปเฉยเลยครับสำหรับ
โอ้ ฮะ
ASCENSION BKT เขาทำได้อะ
What เเอามาเปิดไฟแบบรวมตัวกันเนี้ยถึงแม้ว่าลอยจะบล็อก damage ไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วโคเดนฟีดโดน exhaust ด้วยฮะ damage แต่ bullet time น้อยๆครับผมแล้วโดนเก็บไปก่อนแต่ว่าฮะ คือ จังหวะนี้คือทางฝั่ง BKT นี่ใจใจมากกว่านะครับผมแล้วตัวตัววอลวิกนี่คือเป็นตัวปัญหาเลยฮะไฟเมื่อกี้
ผมเลือดขึ้นสองร้อย นี่นี่ดูอึมครึมมากครับแล้วอินเทรโซครับ
ครับ ต้องบอกว่า
จะจับวอลล็อกเลยครับมันง่ายเกินไปหรือเปล่าครับแต่เหมือนจะทำได้ด้วยครับเพราะวอลล็อกดูท่าทางแบบหนีไม่ทันแล้วครับเพราะว่า
เอาฮะ โอ้โห
teleport ลงมาดักหน้าเลยครับเสก
ต้องทิ้งเพื่อนนะครับเพราะ teleport ชัดๆอย่างนี้ครับแล้วตอนนี้เงินเท่ากันแล้วโอ้
อืม ชาร์จครับลงมาหารอยและลอยครับแฟดไปหลบปุ๊บมีใครข้ามกำแพงได้ไม่ได้ตีกบมันอยู่งั้นแหละ
นะครับไม่ใช่เงินเท่าสิเงินนำแล้วนะครับ BKT ตอนนี้ เมื่อกี้ยังเห็น สี่สิบ สี่สิบ อยู่นะครับ ทำให้ตอนนี้โอ้
อ้าวแล้วเข้ามาแบบนี้ครับ จี โฟ กับเสกครับและดูพลัง damage ของเสกครับที่เข้าไปบวกกับ
นะฮะแล้ว แฟดครับ
จี โฟ ครับกดตอนย่าแล้วแฟดไปปั๊บครับบัสโคนเข้าไปแต่เสกยังคงตามต่อลิฟวอล์กออกหนีด้านข้างครับและเสกครับคว้าลมฮะ
อ้าว
โดนยังครับยังฮะแต่นี่ครับโดนมาแล้วครับบอลหลอกแบบนี้ไม่รอดครับ
อ๋อจะเสียแฟดไปแล้วครับ โอ
โอ้
ถึง้จะโดดไม่โดนเนี้ยแล้วก็มาขย่ำต่อได้ครับลิมิต
และเสีย support ตัวสำคัญเลยครับ Ascension ในการพุ่งเข้าหาครับ
เปิดบาลอนเนี่ยครับผม
เลือก แล้วครับตอนนี้ครับ BKT ครับแต่เหมือนว่าจะแวะลงมาด้านล่างกดชาร์จเลยครับเล็งไปที่รอยครับแทงก็แทงครับแต่ตอนนี้กำลังจะหาตัวนะครับ เอ ดี carry ครับเรโซไปเลี้ยงนอร์เวย์เหมือนจะพลาดครับตอนนี้แต่เหมือนว่ารอยครับเข้าไปบวกกับคนดินฟิตอยู่ครับคนดินฟิตยัง hit and run ครับเดินยิงท้ายอยู่แต่ว่าโดนเก็บไปแล้วครับในขณะที่ทางฝั่งของ
อ้าว
จี โฟ ครับอยู่กลางวงครับโดนเก็บไปแล้วเหมือนกันครับเอาครับ BKT เตะกับทางฝั่งของดิมิตครับเนี่ยเตะกำลังหล่นครับและตอนนี้เหลือวอเตอร์เจสคนเดียวครับสำหรับ
อ้าว
BKT ครับในขณะที่นอร์เวย์ยังเอาตัวรอดไปได้และเก็บ
โอ้
quadra kill ไปได้หน้าบารอนครับ Ascension
ต้องบอกว่าสวยงามมากครับโนเวย์เมื่อกี้
โอ้
ครับเห็นแล้วโนเวย์เลย
โอ
แล้วเป็น quadra kill ด้วยฮะ
้ อ้าวเฮ้ยแล้วทำอะไรนั่นเฮ้ย เกือบไปเลยเมื่อกี้นอร์เวย์นะฮะ
จะรอครับจะรอให้ จี โฟ เกิดนะครับผมจะได้
ได้ได้ไหมอ่ะ
จะได้บับบาลอนแต่ไม่ทันนะครับผม
เฮ้ยไม่แน่
เอาแล้วนี่ครับ
อ้าวแล้วมาแบบนี้
ยังฟาร์ม
อ้าวแล้วยังฟาร์มทำอะไรแต่ว่าเหมือนจะเป็นเหยื่อล่อหรือเปล่าครับ
ยังไง โอ้โดดมาไกลอ้าวทำไมกดกลับมา
จีโฟมาแบบนี้ครับแล้วฟันเข้าไปครับบับบอลลอนไม่มีแต่ใจพี่ได้และขอตามอีกทีริบวอล์กวับไหมวับไหมหาเหลี่ยมแล้วอืไกล้เกินไปครับโอ้นอกจิ้มเลยฮะ
โอ ฮะ ครับ
อ้าวแล้วมีการเปิดไฟหน้าบาลอนแม้ว่าบาลอนจะไม่อยู่แล้วครับแล้วไปเปิดรอยแบบนี้ครับโอ้รอยดูเกราะขึ้นมาเลือดแทบจะเต็มครับและยัดทุกอย่างที่รอยหมดแล้วครับถ้าเกิดว่าไฟนี้ทางฝั่งของทีมครับแอสซันยื้อได้กลับมายิงครับตอนนี้ครับโนเวย์ครับได้ยิงที่ด้านหลังครับยิงแล้วยิงอีกยิงแล้วยิงอีกครับตอนนี้รอยยังเอาตัวรอดได้อยู่ครับเตะก็ไม่สามารถทำอะไรรอยได้แต่ด้านล่างครับบอลวิกโดนเก็บไปแล้วครับลิมิตโอ้หมดเลยฮะลิมิต
เอาอีกแล้ว โอ้ย โอ้โหลอย
โอ้ลิมิตแตก
แล้วมันจะเป็นช่องพอดี
โอ้โหเนี่ยบอกเลยว่าหน้าตึงครับตอนนี้ไม่มีป่าก็จริงครับแต่ยังพอกันได้หรือเปล่าครับสำหรับ
นะครับ
BKT กับสี่ตัวที่เหลือครับรอยเข้ามาหวังจะมุดอินเทอร์โซครับแต่ว่ากระโดดหนีออกไปได้ก่อนครับ จี โฟ มาจากแนวหลังครับแต่มองหาโคเดนฟีดไม่เจอครับเพราะโคเดนฟีดอยู่หลังมากแต่วอเตอร์เจสครับอัลติเมทไม่มีความอึดไม่ได้ฮะ
ครับ
และกำลังจะเสียนะครับ inhibitor แรกและเรียบร้อยไปแล้วครับกลับบ้านแบบสบายใจครับ Ascension ได้ inhibitor ไปแล้ว
Ascension เนี่ยจะไม่กลับมานะครับจากการ fight ห้าต่อห้านะครับเพราะว่า Ascension เนี่ยมีการมีการ fight มีการทีมเวิร์กที่ดีมากนะครับ
กล้าไหมกล้าไหมกล้าเข้ามาแบบนี้แต่
เออ
จี โฟ ครับก็ยืนนิ่งๆอยู่ครับแล้วรีมิทครับเข้ามาเหมือนจะวืดครับแล้วตามจี
เอ้ย
โฟ ไปได้ครับเอาแล้วช็อกเลยฮะโอ้ จีโฟ
ช็อก
บอก what what
โอ
เกิดอะไรขึ้น
้ กำลังจะชมนะฮะว่าเป็น จี โฟร์ นี่แหละนะครับแล้วก็
แม้ว่าจะออกดาบ ที่อ้าวแล้วอะไรเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ครับเหมือนว่าอินเทอร์โซครับเข้าไปหาครับพยายามจะเก็บไวเปอร์ให้ได้ครับโอ้แต่เหมือนรอยยังยิงทำไม่ได้อยู่แต่ลิมิตครับไปด้านหลังครับหนึ่งต่อสามครับไม่มีโอกาสได้ยืนตบในเนื้อเลยครับสำหรับลิมิตครับโดนนอร์เวย์ยิงฟรีแบบนี้เรียบร้อยไปเลยครับสำหรับลิมิต
เอาแล้วอีกแล้วครับรอย เอาแล้วแนวหลัง อ้าวซอนย่าพอดี
อ้าวครับ จี โฟ ครับรอดออกมาได้ครับด้วยการกดสัญญาและไวเปอร์กระโดดเข้าไปกลางวงแบบนี้เก็บโคเดนฟีได้ครับ BKT มีปัญหาแน่นอนครับใน team fight ครับเพราะมันขาด เอ ดี carry ไปแล้วครับรอยยังคงแท้งอย่างต่อเนื่องครับความอึดของเขาครับบอกเลยว่า จี เอ ยังไม่เสียครับชีวิตยังคงมีอย่างต่อเนื่องครับไม่มีชีวิตชีวิตของรอยฮะโอ้โห ไปครับและเสียอีกหนึ่ง inhibitor แน่นอนครับสำหรับ BKT ครับเรียบร้อยฮะอืมทำอย่างไรดีครับ
โอ้โห
BKT
แต่ว่าโฮเลนฟีดมากก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันหาจังหวะ ulti ยากจริงๆครับเจอเมาไคเดินมาล้วงฮะ
และ ไหลครับโอ้ไวน็อตเซเว่นขึ้นมาปล่อยให้ไหลไปครับโอ้ให้จมลงสู่ inhibitor ทั้งสามทางครับแบบนี้และจะจบเกมทันทีเลยหรือเปล่าครับสำหรับ ASCENSION ครับไม่มีเวลาที่จะเหมาะเหม็งอะไรประมาณนี้แล้วฮะและพยายามจะฝืนครับอีกเจ็ดวินาทีโคเดนฟีจะเกิดแต่ว่าพลังแท้งของรอยยังคงหนาแน่นมากครับบอกเลยว่าสุดยอดครับสุดอึดกระดิ่งแมวฮะโอ้แล้วมายิงแบบนี้จะเสกไปไหนครับไม่รู้ไปออกจากบ้านไปทำไมครับแต่ว่าเด็กซัดของ
สิบวิ เนี่ย โนเวฟรี
BKT แตกอีกครั้งหนึ่งโดยฝีมือของ ASCENSION เจ้าเดิมครับผม
โอ้โหฮะ